สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกันอีกแล้วกับการเปิดกาชานะครับ
はい、トパーズです。
คนอื่นเขาคนอื่นเขาเปิดพี่เมกันนะส่วน
여보세요? 你好。うんうんうん。ああ、I see.
ส่วนผมเปิด พี่เบรดนะครับ เพราะว่า
はい、わかりました。
ผมยังไอดีนี้ผมยังไม่มี ผมยังไม่มี damage ลมเบิ่มๆเลย เพราะว่ามีแค่พิตันเหิงกับ เนี่ย มีแค่พิตันเหิงกับแซมโป ซึ่งเขาเป็นตันเหิงผมก็ไม่เก่ง ส่วนแซมโปผมเป็น sup คุณแม่นะ ทีนี้ก็เลยจะหา damage ลมเบิ่มๆ แล้วก็เอาไว้แบบเอาไว้ฟาร์มคนเดียวจะได้ จะได้ไม่ต้องยืมคนพอดีว่า เวลาที่เราไปฟาร์มเราจะชอบยืมพี่เบรดคนอื่นใช่ไหม ทีนี้เราก็จะได้ไม่ต้องยืมพี่เบรดคนอื่น เพราะว่าบางทีมันก็ไม่ขึ้นมาให้ยืม เราก็ใช้พี่เบรดตัวเอง อ่า ประมาณนี้ แล้วก็เราจะได้ยืมตัวอื่นๆจากคนอื่น เพราะว่า นั่นแหละ พี่เมย์เรายังไม่ต้องการเท่าไหร่ ดูจาก skill แล้วนะ โอเค เรามาดูประวัติกัน วิเรามีคุณนี่ด้วย มีคุณ คุณช่วย <laughs> ชื่ออะไรวะ ลืม แล้วไหนล่ะ มีคุณช่วยอี้นะ ประวัติ หนึ่ง หนึ่งไม่ใช่หนึ่งดิห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามห้า สี่สิบ สี่ห้า โอ้ สี่สิบห้านะ สี่สิบห้าไม่มีการันตี ก็ถ้ามาเร็ว ทีแรกอ่ะ ผมกะว่าจะเปิดพรีเมียต่อ แต่พอเดินพอเอิญเหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมเลย พอเรามีข่าวปุ๊บ มันจะมี drip marketing มาใช่ไหม พอ drip marketing มาเสร็จก็นั่นแหละครับ Black Swan ตกผมไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> เป็นเขาเป็นลบล้างลมด้วยไง เผื่อ เผื่อ เผื่อเล่นกับคุณแม่ได้ <coughs> เพราะว่าเราซิมคุณแม่ไง นะ ประมาณนี้ โอเค สี่สิบห้า ผมจะเปิด หนึ่งคนไม่มีการันตีนะ ไป เป็น ห้าสิบห้า วิแต่เราลุ้นสีดาวด้วย คุณซุยเชิญครับ อุ้ย ตกใจ ติงอิน ขอม่วงเยอะๆ ขอตังทอนเยอะๆหน่อย โถ ไม่คิดจะแถมกันเลยหนึ่งม่วงตึงๆ แป๊บหนึ่งนะ ฮึบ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 อุ๊ย Streamlabs ไม่ใช่ Streamlabs HoYoLAB แจ้งเตือนอะไรกัน ห้าห้า ไม่ใช่หัวร้อนนะห้าห้าคือผมผมจะนับด้วย พอดีผมหลายคลิปแล้วที่ผมนับไปแล้วลืมผมก็เลยจะจด ห้าห้า ต่อไปหกห้า นะ ฮึบ วิ ไม่ออก แต่เราต้องมาลุ้นสี่ดาวกัน ผมเปิดคุณเขาเป็นคุณโอ มาเยอะจังจริงวินตัวแท้งประจำเกม ฮึบ ฮึบ ก็ผมไม่มีดวงกับสี่ดาวจริงๆเลยหลายหลายทีละ จะชอบเป็นหนึ่งม่วงแล้วจะไม่ใช่ตัวเลดเอ้ยไม่ใช่ตัวใหม่ไม่ใช่ตัวนิวอ่ะ ต่อไปเจ็ดห้า เจ็ดห้ามาแล้วมั้ง ถ้ามาตรฐานนะ ไม่มาครับ <laughs> แสดงว่าเกลือ เกลือยังต้องมาลุ้นการันตีด้วยนะ เกลือก็เลยไหลม่วงน้อยเอาตังทอนอุ๊ย เอ่อล่าสังหาร มา มาเยอะๆชอบสาวจิ้งจอกเนี่ย สองม่วงโอเค คือเจ็ดสิบห้าแล้ว ต่อไปทีละหมุนนะ เจ็ดสิบหก หืม ไม่เราตาลายหรือว่าอันนี้คือม่วง โอเคหนึ่งหมุนหมุนม่วงออกอ่ะซุยอี้มา Subscribe for more ครับกดฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ <laughs> ไม่มาละ เจ็ดเจ็ด อันนี้เจ็ด แปด มาแล้วมาแล้ว มาทีนี้มายังหลุดไหม ทำลายล้าง ที่ไม่ใช่คาร่า <laughs> ทำลายล้างที่ไม่ใช่คาร่า เย่ไม่หลุดครับผม โอเค ช่วงนี้ ดวงกลางเพราะว่า มาช้าแต่ก็ไม่หลุด เหมือนกับเกนชินนะครับ อยากได้เหมือนกันนะพี่เมย์ เรารีแลนแล้วกันเพราะว่าเราโดนแบ็กฟอร์ทุยโดนคุณแบ็กสวอน ตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอ๊ะเรามีนี้อ่ะแถมแถมแถม จ่าย มันมันเก้าพอดีแล้วไง โอเคธรรมดา ฮึบ หนึ่งม่วงได้คุณแม่มา แม่เลี้ยง นะครับโอเคก็ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปอะไร อย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม
はい、トパーズです。여보세요。你好。うんうんうん。ああ、I see. はい、わかりました。